สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่พื้นที่ตำบลท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มายืนอยู่ พื้นที่ทีมงานของ จิ้งหรีดดงนะครับก็ของนายหัวจิ้งหรีดนะครับก็เป็นที่นี่เป็นสังเกตว่ามีรั้ว มีจุดกั้นนะครับที่นี่คือเป็นลาน ฝึกสอนขับรถทุ่งใหญ่นะครับที่ หลายท่านเข้ามาเรียนขับรถที่นี่แล้วก็สอบไปขับขี่ที่นี่นะครับก็เป็นธุรกิจของพี่จิ้งหรีดนะครับก็อนาคตจะมีเปิดโรงเรียน สอนขับรถหกล้อสิบล้อด้วยหัวลากด้วยนะครับแล้วก็ แต่ปัจจุบันนี้นี่คือเปิดจุด สอน ขับรถเก๋งรถกระบะนะครับไม่ว่าเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่นี่เลยครับ ทีมงานจิ้งหรีดดงนะครับก็ ทีมงานท่านใดสนใจก็ ที่ตลาดท่ายางนะครับ เข้าเรื่องรถต่อนะครับรถรุ่นนี้ผมมาส่งให้นายหัวจิ้งหรีดนะครับแก จะนำรถมาเคลียร์พื้นที่เพื่ออนาคตจะสร้างแท่นปูนนะครับ ก็ ตัวนี้ รถตัก XCMG รุ่น LW สองศูนย์ศูนย์ เค นะครับน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ หกจุดห้า ตันนะครับ ยางขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ วงล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับแล้วก็ ความกว้างความหนา สิบหกทับเจ็ดสิบ นะครับนี่เลยฮะ ก็เป็นรถที่เหมาะสมกับใช้งานในแป้นปูนหรือตักหินดินทราย ขึ้นรถสิบล้อ ครับบ้งกี นะครับในส่วนขีดจุดนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งคิวนะครับแล้วก็บุ้งกีเสริมจริงๆคือเสริมมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวนะครับก็ เราไม่จำเป็นต้องตักเต็มนะครับ หรือว่าหนึ่งคิวพอดีเลยถ้าตัก ล้นบุ้งกีประมาณนี้นะครับก็หนึ่งวานะครับก็เหมาะสำหรับงานแผ่นปูน แล้วก็รับงานหนักได้สบายนะครับรถรุ่นนี้อยู่ที่ แรงม้าอยู่ที่เก้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็ แรงบิดเลือเหลือเฟือ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจรถตัก หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็ ก็วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า แล้วนะครับยังไม่ ข้ามปีเลยนะครับ วาเลนไทน์ปีเก่า ยังไม่มีอะไรนะครับวาเลนไทน์ปีใหม่ก็นี่แหละครับ ผมได้ส่งมอบรถนะครับก็ขอบคุณ คันแรกนะครับ LW หนึ่งแปดหก เอฟ วี ที่ลานเทสออุปการดีนะครับ ลานที่เจ็ด พื้นที่ทางพูนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครนะครับ ก็ส่งมอบไปเสร็จแล้วนะครับลงจากรถ จุดนี้นะครับตั้งแต่เก้าโมงเก้านาทีนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้เวลามา ถึงทุ่งใหญ่ ก็พื้นที่สอนขับรถของนายหัวจิ้งหรีดนะครับก็ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีครับ แกรับรถมา ใช้ตักเงินตักทองก่อนที่จริงก็ตักหินดินทรายครับ <laughs> แล้วก็ แกจองแผ่นปูนกับ โอ ซี อาร์ ของเราไว้ด้วยนะครับก็คือแผ่นปูน XCMG ชวิงนะครับก็เป็นการร่วมมือร่วมทุนระหว่าง XCMG แล้วก็ชวิงจากเยอรมันนะครับก็ ไม่ว่าสเปคอะไรต่างๆที่คุณภาพคือคุณภาพเกรด A จากเยอรมันนะครับแล้วก็ ผลิตและควบคุมดำเนินการประกอบด้วย ด้วย XCMG นะครับก็แล้วก็เรา โอ จี อาร์ Company นะครับและมีผมเจน XCMG OCR Thailand เป็นผู้จำหน่ายนะครับก็ นี่เลยครับ พี่จิ้งหรีดแก มัดจำไว้แล้วนะครับจองไว้แล้ว ทั้งรถตักและแผ่นปูนนะครับแต่วันนี้ฤกษ์งามยามดีวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็รับ รถตักมาใช้งานก่อนนะครับนี่แหละฮะนายหัวอ้วนครับ ก็ทีมงานท่านใดสนใจไม่ว่าจะเป็นแผ่นปูนรถตัก รถเครนรถโฟล์คลิฟต์ เครื่องสับไม้นะครับแผ่นปูนก็มีตั้งแต่ครึ่งคิวจนต้นไปนะครับก็นายหัว จิ้งหรีดแกรับครึ่งคิวนะครับเพราะครึ่งคิวเราไม่ต้องไปขออนุญาต ขึ้นกระทรวงนะครับเราขออนุญาตแค่ใบในพื้นที่ก็ได้แล้วนะครับก็เพราะว่าแรงม้าและก็ กำลัง มอเตอร์ไม่ได้สูงนะครับตามกฎกระทรวงก็ไม่ต้องขอเราขอพื้นที่ได้ นะครับก็ ถือว่าเป็นโรงงานหรือธุรกิจขนาดเล็กหรือก็เรียกว่า เอส เอ็ม อี นะครับก็ ถือว่า เป็นธุรกิจใหม่ที่นายหัวจิ้งหรีดจะเพิ่มนะครับและก็จะทำ ปกติปัจจุบันนี้นะครับแกสอนขับรถ เก๋งนะครับสอนขับรถกระบะ นะครับก็มีรถเก๋งรถกระบะไว้สอนประมาณสี่สิบกว่าคันนะครับทีมงานท่านใด สนใจจะฝึกขับรถสอนเรียนขับรถก็เชิญที่นี่เลยครับท่ายาง ทุ่งใหญ่นะครับก็มีสอนแล้วก็อบรมด้วยแล้วก็สอบไปกับขี่เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่า มาที่นี่ครบครัน และอนาคตนะครับสังเกตได้ว่ามีหกล้อคันนั้นนะครับสิบล้อหนึ่งพ่วง หัวลากนะครับ อนาคตนี่เผลอๆรถตักด้วย <laughs> ก็คือแกจะเปิดโรงเรียนสอนขับรถ ตั้งแต่ รถเก๋งกระบะหกล้อสิบล้อหัวลาก แมคโคร รถตักนะครับก็น่าจะเปิดสอนได้หมดนะครับสำหรับเป็นเขาเรียกอะไร อาชีพทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะครับเราไม่จะเป็นบางท่าน ไม่มีเวลาไปเรียนปริญญาตรีนะครับ เรียนปริญญาตรีสี่ห้าปีนะครับแต่บางทีมาเรียนขับรถหกล้อสิบล้อแค่ สิบหรือ ยี่สิบชั่วโมงขับรถเป็นเราก็ได้รับเงินเดือนเท่ากับคนจบปริญญาตรีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องอยู่ ขับรถเป็นหลักแล้วก็รับผิดชอบนะครับก็ ผมแนะนำนะครับก็ธุรกิจขับรถไม่ว่าจะเป็น รถหกล้อสิบล้อหัวลากหรือแมคโคร รถเครนนะครับก็เป็นธุรกิจที่ ตลาดต้องการมากนะครับใครที่ขับเป็นก็แนะนำนะครับหรือใครที่ต้องการ จะขับอยู่อยากหา จุด อยากหาพื้นที่ที่สอนขับรถก็แนะนำเลยครับที่นี่ในหัวจิ้งหรีดท่ายาง ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับเข้าไปติดต่อได้เลยนะครับหรือ ติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หกนะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ผมยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ แต่หากท่านใดต้องการรถ ตักแบบนี้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับตอนนี้หลายท่านเข้ามาชมคลิปของผมแล้วก็มาดู มาชม บ่อยนะครับก็แนะนำทีมงานมาเยอะด้วยนะครับวันนี้ผมส่งมอบรถทีเดียวสามคันนะครับวันเดียวก็ ขอโทษด้วยหลายท่าน ติดต่อมาอยู่ผมยังไม่ตอบ เลยนะครับเดี๋ยว หลังเที่ยงเดี๋ยวผมจะตอบไปให้ทุกท่านนะครับก็ทีมงานท่านใด สนใจข้อมูลเรื่องรถก็ ส่งไลน์มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปแล้วก็ตอบข้อมูลไปนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับก็ ทีมงานท่านใดเพิ่มรถตักก็โทรมาได้เลยศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หกนะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามจนจบคลิป ขอบคุณมากครับผม